กินให้หมดนะกินให้หมดนะอย่าให้ป๊าป๊าโมโหนะกินให้หมดนะ เอาเอาเอาอิ่มอะไรฮะกินให้หมด อย่าปิด กินให้หมดเลยเอามาต้องกินให้หมด ของกินไม่ให้ของเล่นกินให้หมดเร็วๆเลยเร็วนี้เร็วนี้เร็วนี้ ทีหลังเอาอะไรมาต้องกินให้หมดกินไม่หมดห้ามเอามาเดี๋ยวเด็ดขาดเลยนะ
เด็กขาดได้
อ้าว เอามาต้องกินให้หมดถ้าเกิดเอามาแล้วกินไม่หมดไม่ต้องเอามาเข้าใจไหม
เข้าใจ
กินให้หมดเลย ไปไหนมองไหนไปไหนมานี่กินนี่ให้หมดไม่ต้องยิ้มมานี่ กินให้หมดยังอีกยังอีกยังอีกเหรอยังอีกเหรอยังอีกอยากโดนเหรออยากโดนเหรอ ฮะอยากโดนเหรอฮะ อยากโดนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม ไม่ต้องมายิ้มกลบเกลื่อนกินให้หมด กิน ไม่ต้องมายิ้มกลบเกลื่อนเลยเราอะฮะ
มันจะ
อะไร
ไม่เกิดนะ
ป๊าป๊ายินว่าอะไรนะ หมดยัง
แล้ว
หมดตรงไหนเหลือตั้งเยอะตั้งแยะดูดิ มากินให้หมด
พอส่งแสงสว่างสิ
<laughs> อะไรนะ
พอส่งแสงสว่าง
ให้ป๊าป๊าส่องแสงสว่างเหรอโอ้โห
สองมือ
ส่องไม่ได้โทรศัพท์ป๊าป๊าพัง
เออสองมือ
อย่านั่งดีๆ กินให้หมด ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มอะไรในมือป๊าป๊าเห็นไหมนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
ไม่แขวน
กลัวไหม
กลัว
กินให้หมดกลัวต้องกินให้หมดเร็วๆอย่าลีลาจะได้ไปอาบน้ำกัน
เราไม่กลัวใช่ไหม
อะไรนะ
เขาต้องหนี
ใครต้องหนีอ่ะ
เขาต้องหนีไปไกลๆ
ใครแหละต้องหนีอะลูก มากินให้หมดไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องมากินให้หมด <laughs> วันนี้จะหมดได้มึงไหม ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรฮะ ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ยยังอีกยังอีกเอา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 ไม่จบวะไม่จบป๊าป๊าว่าไง
จะเล่นของเล่น
เรื่องของเล่นกินให้หมดก่อน
เนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็น
ไม่ได้ไม่ได้น้องยูโรออกมาแล้วน้องยูโรต้องกินให้หมด แช่ตู้เย็นไม่ได้แล้วมันบูด อ่ะกินให้หมด ตักใหม่ตักใหม่ที่ตักสิ ตักสิมันจะหมดให้ไหมเนี่ย <laughs> จะหมดให้ไหมตักอีกเอาอีก มันหกหมดแล้วน่ะจะเข้าปากเราไหมนะฮะ ตักอีก เป็นไงบ้างรสชาติบอกป้าดิ รสชาติเป็นไง
ไอติม
แบ่งแยกรสชาติเป็นยังไง
ถ้าเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงอย่างนี้ยังไง อร่อยไหม
ไอติม
ไอติมเหรอ หืม ใช่ไอติมเหรอ อ้าวป้าถามใช่ไอติมไหม
ใช้ไอติม
ฮะ แล้วทำไมไม่กินได้หมดอ่ะถ้าเกิดมันอร่อย อ้าวอ้าวอ้าวไม่จบมานี่ เดินมานี่เดินมานี่เหยียบมา เหยียบมาเอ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 า กินให้หมด เดี๋ยวทำเป็นลีลาอะไรก็เล่นไปหมดกินให้หมดเลย อ้าวยังอีกยังอีก กินให้หมด เอาให้หมดไม่ต้องมามองหน้าเอาให้หมด
ให้ป๊าป๊ากินหมด
ป๊าป๊าไม่กินป๊าป๊าไม่กินน้องยูโรกินเลย น้องยูโรเอามาน้องยูโรกินเลยกิน กินให้หมดอ้าวอ้าวใช้ขาทำไมฮะ ของกินใช้ขาเหรอ ฮะ อ้าวอ้าวยังอีกยังยังไม่จบอีก ฮะกินให้หมดเอาไป ไหนเก๊กหล่อดิ อ๋อแลบลิ้นดิ ยิ้มหวานดิ ตาตีดิ หน้าหมูดิ หน้าหมูทำไง อ๋อ ไก่ขันไง ไก่ขันไง เอาเอาเอาไก่ขันไง ช้างร้องไง
เป็นเป็น
หมูร้องไง
อุดอุด
กบร้องไง
อบอบ
กิ้งก่าร้องไง
เอ
อัพเอกิ้งก่าบ้านป่าลองอัพเอ จิ้งจกร้องไง
อัพ
จิ้งจก จิ้งจกร้องไง ฮะ
อัพเอ
จิ้งจก
อุ๊บ
จิ้งจกร้องไง
อัพเอ
เป็ดร้องไง
กับกับ
หมูร้องไง
อุดอุด
ฮิปโปร้องไง
เฮ้
จระเข้ร้องไง จระเข้ร้องไง จระเข้ร้องยังไงป้าถามว่ามันร้องยังไง ฮะ ฉลามร้องไง นกร้องไง นกร้องไง อ่ะนกร้องไง นกร้องไงนกร้องไง นกร้องไง
เออน้องจิ๊บจิ๊บ
นกไก่ร้องไง ลูกเจี๊ยบร้องไง โอ้ยนอ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
บายบาย
ยกมือด้วย ยกมือบ๊ายบายป้ายังโอ้บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายทำไมอ่ะอยู่ด้วยกัน
บายบาย
ฮะ จะไปเที่ยวไหนวันเนี้ย หืม จะไปเที่ยวไหนลูก
หยะหยะหยะ